นายอำเภอศรีบุญเรืองนำทัพจัดใหญ่จัดเต็มในรอบ สิบ ปี พัฒนาปรับปรุงสิ่งแวดล้อมพร้อมตกแต่งไม้ยืนต้นปลูกพืช สามสิบ ชนิด ในศูนย์ราชการอำเภอศรีบุญเรือง ร่วมขับเคลื่อนศรีบุญเรืองเมืองสีดี วันนี้ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู นายเพทายจรกระโทก นายอำเภอศรีบุญเรือง เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณศูนย์ราชการ Big Cleaning Day เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันสำคัญของสถาบันชาติ สอง วันในเดือนตุลาคม ได้แก่วันนวมินทรามหาราช และวันปิยมหาราช อีกทั้งเป็นการเตรียมความพร้อมด้านสถานที่ในการเป็นเจ้าภาพต้อนรับการประชุมคณะรัฐมนตรี อย่างเป็นทางการนอกสถานที่ ครม.สัญจรครั้งแรกของรัฐบาลชุดนี้ ที่กำลังจะมาถึงในเร็วๆวันนี้ โดยมีทุกหัวหน้าส่วนราชการภายในศูนย์ราชการอำเภอ ข้าราชการตำรวจ ข้าราชการพลเรือน พนักงานส่วนท้องถิ่น กำนันทุกตำบล ผู้ใหญ่บ้าน ฝ่ายปกครอง คณะแม่บ้านมหาดไทย คณะกรรมการพัฒนาสตรีทุกตำบล จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และจิตอาสาพระราชทานกว่า ห้าร้อย คน ร่วมพลังครั้งยิ่งใหญ่ในรอบ สิบ ปี อันเป็นการแสดงออกถึงการเสริมสร้างความรักความสามัคคี แสดงถึงความเสียสละ อุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมและประเทศชาติและเป็นการแสดงออกถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของประชาชน ในพื้นที่มีจิตอาสาที่ดี ทั้งนี้ประชาชนจิตอาสาทุกหมู่บ้านในพื้นที่อำเภอศรีบุญเรือง ได้ร่วมกันดำเนินกิจกรรมดังกล่าวไปพร้อมกันด้วย นายเพทายจรกระโทก นายอำเภอศรีบุญเรืองกล่าวว่า การรวมพลังในครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ของการขับเคลื่อนศรีบุญเรืองเมืองสีดี สภาพจิตใจดี สุขภาพกายดี สังคมและสิ่งแวดล้อมดี และเศรษฐกิจดี ในการพัฒนาปรับปรุงทุกพื้นที่ภายในศูนย์ราชการอำเภอศรีบุญเรือง โดยมอบหมายให้ทุกส่วนราชการที่อยู่ภายในศูนย์ราชการ กำนันทุกตำบล รวมถึงองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมกันรับผิดชอบในแต่ละพื้นที่ในการตัดแต่งกิ่งไม้ ต้นไม้ใหญ่ ทำเสวียนรอบต้นไม้ใหญ่ ปลูกพืชผักสวนครัว สามสิบ ชนิด ปรับปรุงพื้นที่ให้มีความเหมาะสมในการให้บริการประชาชนที่มาติดต่อราชการ โดยกลุ่มพลังมวลชนที่เข้าร่วมกิจกรรม นำวัสดุอุปกรณ์พร้อมทำให้แล้วเสร็จตามภารกิจที่มอบหมาย หากดำเนินการไม่เสร็จในวันนั้นต้องกลับมาทำให้เรียบร้อยในวันต่อไป ในขณะที่คณะแม่บ้านมหาดไทย นำโดยประธานแม่บ้านมหาดไทย อำเภอศรีบุญเรือง พร้อมคณะกรรมการพัฒนาสตรีทุกตำบล เป็นฝ่ายสนับสนุนอาหารกลางวัน จากที่ทุกตำบลนำวัสดุและร่วมกันปรุงแต่งอาหารกลางวัน ก่อนที่จะรับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน จึงเป็นภาพแห่งการรวมพลังที่ยิ่งใหญ่ จัดเต็มในการพัฒนาพื้นที่ในรอบ สิบ ปี ตามยุทธศาสตร์ศรีบุญเรืองเมืองสีดี นายเพทายกล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนที่รวมพลังในครั้งนี้
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
เราทำความดีด้วยหัวใจณบัดนี้
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ
นี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
ลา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 มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
สุพัชรการแก้วสิงห์ภาพและข่าว เพนภาทับซ้ายขวารายงานข่าวจากจังหวัดหนองบัวลำภู